เออว่าไง
เฮ้ยหวานแฟนฉันมันเอาอีกแล้วอะมันไปมีคนอื่นอีกแล้วอะ
เฮ้ย อีกแล้วเหรอวะ นี่แกยอมทนอยู่ได้ไงวะเนี่ย ไหนเอาเบอร์มาสิ เดี๋ยวฉันโทรไปเคลียร์เอง เออโอเค เพื่อนฉันเจ็บ แกก็ต้องเจ็บ อืม
ฮัลโหล สวัสดีครับ
ไอ้ผู้ชายใจตุ๊ดใจเสาะไม่เอาอ่าว
เอ้ย
เก่งจริงนะไอ้เรื่องทำผู้หญิงเสียใจเนี่ยฮะ
เออจะเออ โห
ชาตินี้ยังไงแกก็ไม่ได้เจอคนดีๆหรอก
เฮ้ย อะไรกันเนี่ยโทรมาด่าเอาด่าเอายังไม่ได้พูดอะไรสักคำ เฮ้ย อะไรกันวะ โทรมาด่าแล้วหนีเหรอหนีต้องเจอ
ด่าแล้วหนี คนนิสัยไม่ดีเขาชอบทำกัน
ตัวเองหน้าตาดีตายล่ะ ไอ้หน้าปลวก โห โทรมาด่าให้ส่งไม่เสร็จมาด่าเลยเนี่ย
คนนี้ใช่เลยอ่ะ อยากเจอตัวจริงจัง เฮ้ย นี่มันจะอะไรกันนักหนาเนี่ย นี่ มันจะเกินไปแล้วนะ ฉันจะมีแฟนหรือไม่มีมันก็เรื่องของฉัน มันเกี่ยวอะไรกับเธอด้วย ว่าแต่คนอื่นอะเรื่องของตัวเองเอาให้รอดก่อนเถอะ
รู้สึกผิดละสิ จะขอโทษตอนนี้ไม่สายนะ
สวัสดีค่ะ คุณก้องภพใช่ไหมคะ
เออครับ
โทรจากซไวนะคะ ตอนนี้มีสมาชิกสนใจโปรไฟล์ของคุณก้องภพ ไม่ทราบว่าคุณก้องภพสะดวกเข้ามาดูโปรไฟล์ของอีกฝ่ายที่ร้านไหมคะ
อ๋อ โอเคครับ
เขาจะโอเคกับเราไหมนะ อ้ายังไงเนี่ย เป็นหญิงไทยนี่มันลำบากจริงๆ มีอะไร
ฮัลโหล รู้หรือเปล่า ตอนเนี้ยเราอยู่ไหน
ทำไมอ่ะ ใครอยากจะรู้
เราอยู่ที่ที่หนึ่งสวยมาก น่าพาแฟนมามาก เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะ คนไม่มีคู่อย่างเธอเนี่ย ถ้ามาอยู่ที่นี่ คงต้องเฉาและเหงาตายแน่ๆเลย
แล้วไงอ่ะ ถึงฉันจะเฉาฉันก็ไม่มีวันเหงาตายหรอกอย่า เพราะฉันกำลังจะเจอคนที่ใช่แล้ว
ฮะ ไม่น่าเชื่อ คนอย่างเธอกำลังจะมีแฟน ไปหามาจากไหนล่ะ
มันก็เรื่องของฉัน
ว่าแต่ตอนนี้เธอทำอะไรอยู่เหรอ
ฉันเหรอ ฉันก็กำลังดูรูปงานสวยๆอยู่อะ
นี่เราก็กำลังดูรูปอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย ที่เดียวกันปะเนี่ย
บ้า ไม่มีทาง ฮะ เมื่อกี้เธอว่าอะไรนะ
บ้าน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยแก ฉันเจอแฟนแกว่ะ เฮ้ยทำไมมันกลายเป็นเนื้อคู่ฉันวะ
แฟนฉันอะไรแก แฟนฉันก็อยู่กับฉันเนี่ยจะแต่งงานกันแล้วด้วย
อ้าว แล้วไอ้เบอร์ที่แกให้ฉันมาวันนั้นน่ะ เบอร์ใครอ่ะ
อ๋อ ตอนนั้นฉันแซดๆอ่ะ ก็เลยสติไม่ค่อยดีเลยบอกเบอร์ผิดแกไปอ่ะ
ใจมากนะแก
คุณคือคนที่กวน
เออคือเรื่องที่ฉันโทรไปด่าคุณทั้งหมดฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ คือฉัน โทรผิดเบอร์เอง
ที่คุณโทรผิดเบอร์ไม่เป็นไร แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าแฟนผมเนี่ยจะโทรหาใคร
ซไว ที่ปรึกษาหาคู่ชีวิต แนะนำคนที่ใช่ ให้คุณได้เจอคนที่ชอบ